สวัสดีผู้ชมสวัสดีพี่น้องมาทำกับข้าวกินกันอีก ดีกว่าวันนี้ อีกมื้อหนึ่ง นี่เลยพี่น้องวันนี้ กินหอยแล้ววันนี้กินหอยพี่น้องหอยลายก็ด้วยเนี่ยนี่มา ผัดหอยลายได้ใช้เจียวกระเทียมแล้วนะ ใส่หอยลายไปเลย ใช้เจียวกระเทียมให้หอมนะพี่น้อง วันนี้มากินผัดหอยลายพี่น้องเลย ใช้ล้างทำความสะอาดโอ้โหหอยสะอาดมาก ผัดหอยลายให้สุกก่อนพี่น้อง มาพี่น้องปรุงรสกันเลย หอยลายสุกแล้ว ปรุงรสเลยปรุงรสเลย นี่ รสดีหนึ่งช้อนพี่น้อง ผงชูรสหนึ่งช้อน น้ำตาลทราย ซอสปรุงรสพี่น้อง จะใช้ไม่ใส่น้ำพริกเผานะพี่น้อง จะใช้ผัดกับกระเทียม แล้วก็พริกขี้หนู โหระพาพี่น้อง นี่น้ำมันหอยพี่น้อง โหระพา ใส่ไปเลย ผู้ชมบอกตาชัยไม่เห็นใส่พริกเลยเดี๋ยวก่อนพี่น้อง ตอนนี้ตาชัยแบ่งให้หลานจานพี่น้อง แบ่งให้หลานก่อนไม่ใส่พริก นี่ พริกขี้หนูที่ตำไว้ ผัดหอยลายพริกขี้หนูกระเทียมพี่น้อง แซ่บๆเลย โหระพาที่เหลืออยู่ใส่ไปให้หมด กับข้าวง่ายๆกระชัย ให้เสร็จปิดไฟ ผัดหอยลายพริกขี้หนูสดกะกระเทียมพี่น้องกับข้าวง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องผัดหอยลาย พริกขี้หนูสดตำกระเทียมกับพริกขี้หนูเจียวกระเทียมให้หอมเลยพี่พี่น้องผัดเข้าไป อันนี้จะจะใช้มาใส่พริกขี้หนูที่หลังนะจะใช้ผัดแล้วเสร็จแล้วแบ่งมาให้หลานจานแล้วก็มาใส่พริกขี้หนูที่หลัง เนี่ยใส่โหระพาเยอะๆอร่อยมากพี่น้องเดี๋ยวจะใช้ใส่จานให้ พร้อมเสิร์ฟพี่น้องผัดหอยลายพริกขี้หนูสด กับข้าวง่ายๆกับตาชัย เนี่ยที่จะใช้มาใส่พริกขี้หนูที่หลังเพราะว่าแบ่งไปให้หลานเสร็จแล้วก็มาใส่พริกขี้หนูที่หลังพี่น้อง เนี่ย ตาชัยทำมาฝากทุกคนกินให้อร่อยนะเพื่อนๆพี่น้องเอ้ยกับข้าวง่ายๆกับตาชัย วันนี้กินหอยลายผัดพริกขี้หนูสด ใส่โหระพา ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะขอบคุณมากขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้อง ให้ร่ำให้รวยมีโชคมีลาภกันตลอดไปพี่น้องสุขภาพแข็งแรงจิตใจแข็งแรงพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ